ครับเพื่อนผู้ติดตามเพื่อนรักคัมรี่และผู้เข้ามารับชมใหม่ทุกท่านครับ พอดีขับรถเลียบคลองเจ็ดนะครับมาทำธุระแถวนี้นะฮะก็เลยนึกคลิปขึ้นมาได้หากรถตกไปลงไปในคลองนะครับจะทำยังไงอาจจะเอาวัตถุอะไรมาทุบกระจกนะฮะ ไม่ต้องคาดหวังว่าสิ่งที่เตรียมไว้จะต้องหาไม่เจอฮะก่อนอื่นนะครับเราจะต้อง เอ่อรีบเปิดนะพอรถตกไปนะรีบเปิดประตูนะจะผลักประตูออกไม่ได้แล้วครับเราต้องรีบเลื่อนกระจกลงครับ นะอย่าลืมว่าไฟระบบไฟมันจะไม่ชัตดาวน์ลงทันทีนะมันยังพอเปิดได้อยู่นะระหว่างที่น้ำยังไม่จมนะครับนะน้ำยังไม่เข้าเต็มรถนะครับต้องรีบเปิดกระจกลงฮะ
รีบ
หากว่าช้าเกินไปอ่ะนะเราจะต้องหาวัตถุนะหรือหาสิ่งของที่มันแข็งๆนะครับที่มีอยู่ในรถนะครับนี่จะมาแนะนำกันครับ
วิธีการถอด วิธีการถอดเบาะตัวนี้นะฮะเพื่อจะตีตีตีเข้ากับ กระจกนะครับ ก็คือ ตรงนี้ข้างซ้ายผมเนี่ยนะครับบีบตรงนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้น ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าถ้ายกขึ้นแล้วเนี่ยมันจะถอดไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะค้ำค้ำอยู่ด้านบนนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะถอดเนี่ยเราควรจะเอนเบาะครับ เอนเบาะ เนี่ยให้มันอยู่แนวในในแนวนี้ก่อนนะครับ นะที่สำคัญต้องมีสติครับต้องมีสตินะครับ ต้องมีสติ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ บีบ บีบข้างซ้ายลงครับ เนี่ย บีบตรงนี้ข้างซ้ายนะครับ มันก็จะถอดออกได้ครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำส่วน ส่วนนี้นะครับ ส่วนของขาเนี่ยฮะกระแทกเข้าไปกับ กระแทกเข้าไปกับกระจกครับ เนี่ยนะครับ กระแทก กระแทกเข้าไปกับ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 กระจกนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาด้านนุ่มนะครับไม่ใช่เอาด้านด้านนี้กระแทกไม่ใช่นะครับต้องเอาควรจะเอาด้านขามันนี่นะฮะ จับนะกระแทกเข้าไปกับตรงนี้นะครับกระจก มันก็จะแตกออกนะครับ เนี่ยเอาขาเนี่ยครับ ขานี้นะครับกระแทกเข้าไปกับกระจก
ก็ลองไปทดสอบกันดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่วินาทีในการถอดหัวหมอนออกมาได้นะครับยิ่งถอดได้ไวนะฮะก็ การรอดของชีวิตก็จะมีมากขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับกรุณากดไลค์และกดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ